กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Cabal Mobile นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในอาชีพ Warrior นะครับผมก็จุดเด่นจุดด้อยของ Warrior มีอะไรบ้างไปชมกันดีกว่า Let's go อาชีพ Warrior นะครับผมเป็นสายอาชีพที่ใช้ดาบเป็นอาวุธหลักนะครับผมเป็นอาชีพที่มี skill โจมตีและพลังโจมตี มีค่า Max เอช พี สูงนะครับผมแล้วก็ยังมี skill ประเภท ซี ซี ค่อนข้างเยอะนะครับผมช่วยในการต่อสู้และช่วยในการเก็บเวลในช่วงแรกได้ดีด้วยนะครับผมอาวุธที่ใช้ก็คือดาบใหญ่แบบถือสองมือครับผมดาบใหญ่เออง่ายๆเลย จุดเด่นอาชีพนี้นะครับผมก็คือ Max เอช พี เยอะนะผมแต่เป็นรอง Force Shielder นะครับผม Force Shielder เยอะกว่านะครับผมทำหน้าที่แทน Force Shielder ได้ระดับหนึ่งนะผมเป็นตัวทำ damage ระยะประชิดเลยนะครับ เด่นในเรื่อง พี วี อี สามารถจัดการ monster เป็นกลุ่มได้ง่ายๆนะครับผมอาชีพนี้เลย ก็ถือว่าถึกอยู่นะครับ มาถึงจุดด้อยนะครับผมจุดด้อยก็คือเป็นการออก skill ออก skill จะช้าๆหน่อยนะครับผมเป็นเป้าพวกโจมตีระยะไกลโจมตีระยะไกลจะเหมือนจะตีฟรีแล้วผมเพราะมันช้าตัวนี้การออก skill ของดาบมันช้ามากนะครับก็จุดด้อยก็มีแค่นี้นะครับก็สามารถเลือกเล่นได้นะครับผมสำหรับคนที่ชอบแบบแท้งๆแบบบวก damage หน่อยอ่ะก็ไม่ก็ไม่เลวร้ายสักเท่าไหร่ผมอาชีพนี้ก็เลือกใช้ได้เลยนะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะผมแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายจุกกู้